การจัดการเรียนการสอนบูรณาการ เรื่อง ท่องเที่ยวชุมแสงเมืองเก่าบ้านเรา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลชุมแสงวัดทับกิจกลาง ครูผู้สอน นางสาว Phimchanok Suwannashot โรงเรียนอนุบาลชุมแสงวัดทับกิจกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง
What is it? มันคืออะไร School. เวลาตอบตอบว่าอะไรคะ ลงท้าย it ขึ้นต้นด้วย it Verb to be is school. Where is the school? Where is the school แปลว่าอะไร Where is the school? ว่าไงนะลูก โรงเรียนอยู่ที่ไหน ถ้าจะถามแบบนี้นักเรียนก็ต้องรู้ตำแหน่งของโรงโรงเรียน ฉะนั้นจะบอกเขาว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับ direction ทิศทางนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องทิศทาง ว่าตรงไปก็คือเดินตรงไป ฉะนั้นอันนี้คือสัญลักษณ์นะคะ อ้าวต่อมาดูบล็อกตำแหน่งของ map แผนที่ อันนี้คือ map ของแผนที่นะ ถ้ามันเป็นช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆเราเรียกว่าบล็อก เรียกว่าบล็อก เมืองนอกเวลาเขาทำผังเมืองอะเวลาเขาวางผังเมืองเนี่ยเขาจะวางลักษณะเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเป็นถนนเป็นบล็อกลึกๆ มันจะไม่เหมือนบ้านเราที่วางผังเมืองแบบนี้เลยตัวเชื่อม A and C แปลว่า B อยู่ระหว่าง A และ C แบบนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องใช้นอกจาก turn left turn right go ahead แล้ว นักเรียนต้องบอกตำแหน่งเขาได้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนของสถานที่ไหน มันอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน มันอยู่ถัดจากโรงเรียน หรือว่ามันอยู่ระหว่างโรงเรียนกับธนาคารแบบนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากที่เราจะใช้ turn right turn left go ahead หรือ go straight แล้ว นักเรียนต้องรู้จัก opposite of place ด้วยเนาะ อ้าวดูต่อเดินตรงไปก่อนแล้วไงลูก
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย อ้าวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวมาแล้วก็
แล้วก็เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายมาแล้วอ่ะ
เลี้ยวไป
Butcher shop ร้านขายเนื้อมันอยู่ตรงไหน อ้าวนักเรียนดู map map เราเป็นแบบนี้ ถ้าร้านขายเนื้อนักเรียนอยู่ตรงนี้ ถูกไหมคะ เริ่มต้นหันหน้าไปด้านนี้นะ ผู้หญิงตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ้าวครูขอก่อนเลย ช่วยกัน เมื่อกี้เราเรียนแล้วมีคำว่า go straight เดินตรง ถูกไหม หรือ go ahead ถูกปะคะ
Go straight to box.
อ้าว อยากยืด go straight to to block ก็จะมาตรงไหนลูก ผู้หญิงก็จะเดิน go straight อันนี้เขา one block เอาแบบของครูไม่เอาแบบครูครูจะเอาแบบฟุกแล้วกันนะ อ้าว ถ้าแบบฟุก ฟุกบอกสองบล็อกใช่ไหมคะ อ้าว มันก็จะต้องเดินมาตรงนี้ หยุดที่นี่ ถูกไหมสองบล็อก ฟุกบอกว่าไงลูก
Turn left.
Turn left เพื่อขึ้น ถูกไหมคะ ครูก็จะหมุนแล้วนะเอา turn left
หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เราจะทำการเล่นเกม สาม เกม เกมที่ หนึ่ง Word Search of Place เกมที่ สอง Tell Me the Way เกมที่ สาม Direction Monopoly Game
นะคะ ชื่อเกมนี้ชื่อว่า Word Search of Place Word Search of Place คือให้นักเรียนตามล่าหาคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะฉะนั้นนักเรียนเอาอุปกรณ์นักเรียนเอาออกมาเลย อุปกรณ์นักเรียนจะมีหนึ่ง อ่าเรียนฟังครู อุปกรณ์จะมีหนึ่งคือบอร์ด บอร์ดคำศัพท์ อันนี้คนละหนึ่งแผ่น ถูกไหมนักเรียนวางตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันเอาหนังสือออกไปเชิญด้วยกันซ้อนกันไว้ เออ แล้วก็ บอร์ดในการวางบัตรคำสั่งนะ บอร์ดในการวางบัตรคำสั่ง สิ่งสำคัญ สำหรับเกมนี้จะต้องขาดไม่ได้เลยคือ บัตรคำสั่งนะคะ บัตรคำสั่งนักเรียนจะมีบัตรคำสั่งเก็บอันนี้ เริ่มต้นของเกม มันจะอยู่มุมล่าง มุมล่างด้านซ้ายมือครู มุมล่างด้านซ้ายมือ เออ มุมล่างด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเริ่มต้นจากจุดนี้เป็นต้นไป เพื่อให้นักเรียนเดินเก็บคำศัพท์ ฉะนั้นเวลานักเรียนเดินเก็บคำศัพท์ บัตรคำสั่งหนึ่งบัตรเดินได้แค่หนึ่งได้หนึ่งช่องต่อหนึ่งหนึ่งบัตร ถูกไหม แต่ถ้านักเรียนเจอบัตรคำสั่งนี้ ถ้านักเรียนเอาบัตรคำสั่งนี้ไปวางลงในช่อง เอาครูขอตาราง วางบัตรคำสั่ง ถ้านักเรียนเอาบัตรคำสั่ง วนซ้ำมา อ่าดู ถ้าครูเอาบัตรคำสั่ง วนซ้ำ เดินไปด้านซ้าย เดินไปด้านขวานะคะ แล้วสองครูวางไปบอร์ดนี้ปึ๊บ สิ่งที่นักเรียนจะได้ในซองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง City Map ได้เหมือนกันไหม City Map เหมือนกันไหมคะอ้าววางไว้บนโต๊ะ วางไว้กลางโต๊ะนะคะ สองสอง สมมุติว่านักเรียนเปิดการ์ดขึ้นมาเจอคำว่า where is the cafe แบบนี้ นักเรียนจะต้อง เขียนอัลกอริทึมเดินทางจากจุดเริ่มต้นที่เป็นหัวลูกศรไปหาคาเฟ่ให้ได้นะคะ อันนี้คือเลเวลที่หนึ่ง ถ้าเลเวลที่สองมันจะมีความยากมากขึ้น นักเรียนจะต้องใช้ direct ใช้ direction กับ preposition of place เข้ามาช่วย ให้บอกว่ามันอยู่ next to between opposite behind in front of เลเวลนี้จะต้องใช้คำพวกนี้นะคะ ส่วนเลเวลที่สามยากมากขึ้น นักเรียนต้องใช้ถนนเข้ามาช่วย อย่างเช่น go straight on King Road ถ้านักเรียนอ่านไม่ชัดในแผนที่ใหญ่จะมีชื่อถนนนะ วิธีการเล่นนะคะครูจะแบ่ง สมาชิกในกลุ่มเป็นสองเซต คือหนึ่ง เซตที่เขียนอัลกอริทึมคือเขียนวิธีการเดินทางเวลานักเรียนเล่นนักเรียนจะได้การ์ดแบบนี้ถูกไหม แล้วนักเรียนสลับไพ่สลับการ์ดนี่นะคะ สลับการ์ดเลย สลับเสร็จเอาไหนวาง ถ้าครูบอกสัญญาณเริ่มต้นให้นักเรียนพลิกการ์ดนั้นขึ้นมา แล้วนักเรียนได้โจทย์ว่าไงนักเรียนต้องเขียน อัลกอริทึม ลงในแผ่นนี้ลงในแผ่นกระดาษที่ครูให้เห็นไหม ว่า แผนที่ในการเดินทางตามการ์ดที่นักเรียนเปิดเนี่ยมันเดินทางไป อย่างไร ถ้านักเรียนเขียนเป็น step แต่ก่อนที่จะเขียนให้นักเรียนเขียนมุมบนก่อน ว่านักเรียนเปิดมาเจออะไร ถ้าเจอ where is the hospital ให้เขียนคำว่าอ่ะถ้าเกิดเปิดมาเจอ police station ให้เขียนคำว่า police station มุมบนด้านขวามือด้านนี้ว่า police station นะคะ เพื่อที่เวลานักเรียนเขียนอัลกอริทึมลงนี้แล้วเนี่ย คนที่เขียนอัลกอริทึมจะอยู่บนโต๊ะสามคน นะคะ อีกหนึ่งคน ต้องออกไปหน้าห้อง เพื่อที่จะไม่ดูว่าเพื่อนในกลุ่มเขียนอย่างไร แล้วถ้ากลุ่มไหนเขียนอัลกอริทึมเสร็จ ให้ส่งสัญญาณ Play แล้ว เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนเข้ามาในกลุ่มนะคะ แล้วมาอ่านอัลกอริทึมของตัวเองในกลุ่มว่า สถานที่ที่เราเขียนไว้บนมุมขวาเนี่ยว่า police station เนี่ย มันวางอยู่ตรงไหนของแผนที่ ให้อ่านอัลกอริทึมเสร็จแล้ว ถ้านักเรียนอ่านอัลกอริทึมรู้เรื่อง ให้นักเรียนเอารูปภาพตรงนี้ วางตำแหน่งบนแผนที่ให้ถูกต้อง เข้าใจไหมคะ ถ้าถูกนักเรียนจะได้การ์ดตัวนั้นเก็บไว้ครอบครอง ตามคะแนนที่นักเรียนเก็บ เข้าใจไหมเอ่ย อ้าว งั้นขอเชิญ ใครที่ ตาราง Monopoly นะคะ Monopoly คือเกมเศรษฐีหนึ่งอัน หนึ่งอันนักเรียนต้องช่วยกันนะ วางไว้ตรงกลางเลยหนึ่ง สองนักเรียนจะได้ map แผนที่เพื่อไว้ดูนะคะ map แผนที่เพื่อไว้ดู วางไว้ อืม วางไว้ตรงกลางขยับเออ วางไว้นะคะ อันต่อมา นักเรียนจะได้การ์ดสีเขียว direct question คือการการ์ดเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับทิศทางนะคะ ในนี้จะมีทั้งหมด สิบ อันนะคะ สีเขียว สิบ อันนักเรียนวางไว้เลย เป็นกอง ต่อมา change change card เอง change card นักเรียนจะได้การ์ดที่เป็นโอกาส อย่างเช่น ลบสิบ point เดินไปกี่แต้ม เก็บสะสมแต้มไปเท่าไหร่ ถ้าหยิบใบนี้ขึ้นมาลบสิบหักออกไปสิบแต้มนะคะ ถ้าบวกห้า point หรือลบห้า point ก็เพิ่มห้าแต้ม ลบห้าแต้ม ถ้า half your score ให้หักไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของแต้มที่ได้ ถ้าเรียนได้สิบก็หักไปครึ่งเหลือ เหลือห้านะคะ ถ้านักเรียนได้ double your score double คือ ได้เพิ่มไปอีกหนึ่งเท่า ก็เป็นคูณสองอ่ะ ถ้านักเรียนมีสิบก็คูณสองไปเป็น ยี่สิบนะคะ การ์ดโอกาสมีประมาณนี้เนาะ อ้าว ต่อมา Big Dice ก็คือลูกเต๋ายักษ์นะคะ ลูกเต๋ายักษ์เอาไว้ให้ทอย ต่อมาการ์ดนี้จะเครียดหน่อย เครียดหน่อยคือการ์ด challenge card เป็นการ์ดที่ให้นักเรียนทำ challenge นะคะ นักเรียนเปิดมาเนี่ยมันจะมี direction เป็นอัลกอริทึมให้นักเรียนว่าเริ่มต้นไปไหนไปไหนไปไหนนะ จากตาม direction ที่เขียนนะคะ นักเรียนได้การ์ดนี้อ่านักเรียนฟังครูก่อน ถ้านักเรียนได้การ์ดนี้ นักเรียนจะต้องแก้ไข debug โปรแกรม ก็คือ debug ขั้นตอนที่เราเขียนมันจะมีส่วนที่ห้าแต้มหรือจะลบสิบบวกสิบแล้วแต่การ์ดที่นักเรียนเปิดนะคะ ถ้านักเรียนเปิดมาเจอ challenge card ที่เป็นรูปสมอง นักเรียนต้องเปิดอันนี้ แล้วก็ไป debug โปรแกรม แก้ไขอัลกอริทึมให้ถูกต้อง อ่านนะ ต้องอ่านก่อนนะ แล้วอ่านเสร็จนักเรียนดูนะ ดูแผนที่ด้วยนะคะว่า ในอัลกอริทึมที่เดินเนี่ยมันถูกไหม ถ้ามันหันหัวไม่ถูก ก็ต้องแก้ไขให้